สวัสดีนะทุกคน เอ่อพวกเรากลับมาใน Rebirth Champions Ultimate ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ตำนานแล้วก็ให้มินดี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการนะทุกคน
ใช่แล้ว
เพราะว่าเรามี สิบห้า million souls เอ่อแล้วก็ในที่สุดเราก็ถึง หนึ่ง billion เพชรซึ่งเราได้ปลดล็อก Trading Plaza นะทุกคน คลิปที่แล้วเราก็ไม่ได้ปลดล็อกแหละ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปดูนะทุกคน ซึ่ง เออสัตว์เลี้ยงเราเขียวเดียมที่เธอเห็นปะสัตว์เลี้ยงเราเขียว
ใช่
ก็เดี๋ยวพ่อจะไปกันอย่าลืมกดไลค์กด
เริ่มกัน
subscribe กดกระดิ่งนะทุกคน ไป โย
หมด
เริ่มแล้ว
หมด
ครั้งแรกมาที่นี่เลยนะ เราไม่แน่ใจว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
หมดโอ้มีเราคนเทพเทพดูเราดูเรา
ถึงแล้วมาถึงแล้ว โยโยเขาใช้อะไรกันอะ อ๋อใช้โทเก้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่แต่อย่างเงี้ยฉันก็มี
อ๋อใช้โทเก้นโอเคโอเค ได้โทเก้นมาจากไหนอะ
อ๋อขายสัตว์เลี้ยงฉันขายนี้ ด้วยสองห้าบาทไม่
เครื่องเป็นน้ำยาแบบนั้นเหรอ
สามบาท
<laughs> นี่ไงออร่า
ขายสามบาทเนาะ
สามหมอไม่มินดี้เขาไม่ซื้ออะ แต่แบบพวกเนี้ยอ๋อพวกนี้กากพวกนี้กากแต่แบบ มันมีตัวอะไรมาที่ดีอะตอนนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันแพง
แล้วคงตอนนั้นน่ะ
เจห้าล้าน mimic ก็มิดอะไร
แล้วคง ตอนนั้นเรามีอ่ะมันหายไป
ตอนนั้นมีอะไร
เออ แล้วคงเอาอันนั้นมาจาก
อันเนี้ยน่าสนใจเจ็ดร้อยห้าสิบ เค เลยเหรอ เจ็ดร้อยห้าสิบ bro พวกนี้ถูกอะแบบมันน่าแบบอยากกดอะแต่แบบ
เออถูกมาก ไม่ก็เขาก็ขายแบบนี้
ยับทอง มัน
เฮ้ยดูดิ ห้าบาท
โยมี mistake
นี่โอ้ โห
You're only
โอ้โหอยากได้อ่ะ
อืม
อยากได้นี่สิบห้าฉันจะเก็บซื้อสิบห้าบาท
อ๋อใช่ นี่มันนี่ในการได้โทเก้นอะต้อง
อันนี้
trade กับผู้เล่นคนอื่นๆอะ ก็พอเราไม่มีโทเก้นก็คิดว่าอย่างเดียวที่จะได้โทเก้นก็คือต้อง trade กับคนอื่นก็เดี๋ยวเรากลับไปกันก่อนนะดิเต่าคนยังอยู่อะแต่ว่า General Community Server โอเค Sleep eat or see you repeat โอเค
แล้วคงฉันเอาอันใหม่ยังไงอ่ะ
อ๋อก็ได้โทเก้นจาก trading ไป
ฉันเอานี้ออกไงนะ
กด E ก็เอาออกแล้ว
ไม่ฉันจะ ฉันไม่อยากได้ตรงนี้แล้วอะ
ไม่รู้ว่าต้องรีบเข้าใหม่มั้งแต่แบบ
ฉันเลยฉันเลยฉัน
ดูดิชีที่นี่แบบสวยเดียวทุกคนแบบ เราไปดอต้องคลิกก่อนแต่แบบ ที่นี่ก็ในการได้โทเก้นก็ต้อง trade กับคนอื่น
ฉันจะขายนี้สามบาทนะทุกคนเด้อ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราไปกันเถอะ นี่ไปไปไป
แล้วก็ อันนี้
มันไม่มีใครซื้อหรอกนี่ไปแล้ว เดี๋ยวอย่างแรกนะทุกคนก็คือเดี๋ยวในคลิปนี้เราคิดว่าพวกจะปลดล็อกด่านต่อไปแหละ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเราจะเก็บ เอาไอ้โทสอีกตัวนึง อ๋อใช่เราต้อง auto click ก่อนโอเค เราเปิดแล้วดู ตำนานมันก็เหมือน mythic แล้วนะในไข่นี้แต่ว่าตำนานเมดอะพูดจริงๆเมดอะ
ไม่ทำไมคนไม่ซื้อ
ไม่ก็มันไม่คุ้มเนี่ยโทเก้นมันเท่ากับ Robux ก็มาลองดีมาที่ล็อบบี้แล้ว
ใครซื้อ ดูดิ อยากได้หรอจะเอาไม่ได้ เอา
มาลองเด้
อะไร
มาที่ล็อบบี้อะ เอ้ยเดี๋ยวลอง trade กับ คนพวกนี้ก็แล้วกัน เพื่อจะมีคน trade มาแต่ว่า อันนี้ เออเราไม่มีอะไรให้เขาหรอก เดี๋ยวดู ว่าจะได้อะไร ตอนนี้เราต้องการ toast ประมาณ Shiny Toast มีอยู่สามอันแล้วถ้าเกิดเราได้ Shiny Toast แบบทองก็น่าจะดี เดี๋ยวจาก Trading Plaza เราเธอ
เราต้องอย่าเพิ่งขอ
เธอเปลืองเวลาเธออยู่ที่นั่นอะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราคิดว่าในคลิปนี้เราจะแบบ อัปเกรด Rebirth ปุ่ม Rebirth แล้วก็เดี๋ยวไป ปลดล็อกด้านต่อไปแต่ว่า โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทำเป็นทอง โอเคโอเคคราวนี้เราเราไปที่ด่านอันนี้ เออนี่แต่ถ้าเกิดพวกเราได้
เดี๋ยว
exclusive egg ก็เราสามารถเทรดได้เพื่อได้โทเก้นนะไม่รู้ว่าเขาซื้อโทเก้นประมาณเท่าไหร่แต่น่าจะสองโทเก้นนะ ก้อนนี้ก็คือต้อง rebirth สามร้อยครั้งใช้น้ำยา โอเคพวกนี้ก็ไม่ได้ยากอะ จะต้อง rebirth สามร้อยล้านครั้งก็ เราคิดว่าเราจะใช้พวกนี้ เดี๋ยวเปิดหีบก่อน เด้มเด้ถ้าเปิดออกด้านต่อไปดิทั้งทำอะไรอ่ะขอดูหน่อย
เราจะเอา
ขอดูหน่อยที่ต้องการอะไร เออเราทุกคนเราคิดว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มพยายามเอาตำนานก็แล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวเป็นอันสุดท้ายก็แล้วกัน เดี๋ยวอย่างแรกเราคิดว่าเดี๋ยวดู quest ก่อน ก็คือ quest ให้เราใช้น้ำยาประมาณ สามร้อย อันใช่ไหมทุกคน แล้วก็เราต้อง rebirth ก็ เราคิดว่าจะใช้อันนี้ Mega Gem Potion แล้วก็เดี๋ยวเรารีบๆมา rebirth กัน stack บ้างไม่แน่ใจอะ เขาถึง เพิ่มยี่สิบห้ามาสิบนาทีแล้วก็ อันนี้เราก็จะได้เพชรประมาณ สามสิบ ล้านเพชรมั้งไม่แน่ใจ เออก็ประมาณนั้นนะ ซึ่งก็เยอะดีนะทุกคน insane แล้วปลดล็อกด้านออกไปดิมดิ
เอาไปแล้ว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 
เดี๋ยวดู quest ดิดู quest ดู quest งั้นเธอจะ progress ไม่ได้ quest เธอก็คือเปิดไข่ kingdom สามร้อยอัน
เปิดไข่
แล้วทำสะพานแล้วทำสะพานก่อนดิมดิ แล้วทำสะพานตรงนั้นอ่ะ
ใช่ไงก็เราจะเปิดอยู่นะ
อ๋อคราวนี้เธอต้องเปิดไข่สามร้อยอันนั่นคือ quest อันสุดท้ายของเธอ อืม rebirth สามร้อยล้านครั้ง quest ก็ใกล้เสร็จแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเคตอนนี้แหละก็เปิดอยู่นะ
มินดี้ bro เธอไปไหน นี่บวกห้าเพชร โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเกรดปุ่ม rebirth นะทุกคนก็
อีกชาติหนึ่งนะชาติหนึ่งวันนี้ถ้าเกิดเออเปิดไก่สามร้อยเองเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะ
ไม่ได้จะสุ่มตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดได้ตำนานก็ดี อันนี้เขา spawn มายังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ใช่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 ได้จากตรงนี้ได้ตำนานจากตรงนี้จะดีมาก
โอ้โหไข่ชิงจ้ำไหน ได้อีฟิก
เดี๋ยวดูก่อนปุ่ม
อุ้ย
rebirth
อีฟิกกาวนะเนี่ย อุ้ยได้อีฟิก อีฟิกถูกแล้ว
โอเคทุกคนเพราะต้องได้ต้องการอีกร้อยห้าสิบเพชรเพื่อที่จะอัปเกรดปุ่ม rebirth จะได้ speed up progress แต่ว่า เดี๋ยวดูกันก่อนจะได้เออ ตำนานไหม
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
ไม่น่าจะน่าจะต้องใช้น้ำยา โชคนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ปลดล็อกด่านต่อไป ซึ่งเป็นด่านถ้ำซึ่งที่นั่นน่าจะมีสัตว์เลี้ยงที่ดีนะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้สิบห้า million toast ดี แต่ดูดีมันดีทีมเราเขียว
เราอยากได้อัน
ทีมเราเขียวแบบแทบไม่เห็นเลยอะแบบ
เก่ง อะไร
เขียวอะ แบบดูดิเมื่ออยู่ในตรงนี้แทบ
เห็นดิ
แทบไม่เห็นเลยอะแบบพวกนี้เขียวมากเลยอะทุกคนแบบ พวกขนมปังพวกนี้เขียวอะแบบขนมปังเน่าเหรอ
ขนมปังเน่าอะไรขนมปังโดนกรด
อืมก็จริงแหละเด้จริงจริง
เน่านะมันสีเขียวเข้มเป็นเขียวขี้ม้าเออ อะไรมันก็เรียกแบบนั้นทำไม เขียวขี้ม้า
แต่ก็เสลียงพวกนี้ก็เท่ดี อันนี้ในการอันนี้ในการ กดเริ่มช้าลง ออร่าหลักก็ดีนะออร่าหลัก
แตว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  แตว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  ใช่ปะ
โรมินดีเดี๋ยวก็ copyright หรอก
อะไรถ้าเกิดเปิดเพลงมันน่ะ
Spawn with your best egg
copyright แต่ถ้าเกิดเราอะ แต่ถ้าเกิดเราร้องเองอะมันไม่รู้
อ๋อ Global Lucky Egg อ๋อ ก็ถึงว่าอันดับหนึ่งเขาวางไข่ไว้ตรงนี้มั้งเออใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเรารีบๆกดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวใช้น้ำยาโชคเลยด้วยดีกว่า เออดีเบิร์ดสามร้อยล้านครั้งให้เสร็จก่อน
ใกล้ถึงแล้ว
เออแต่ไข่ก็ดีแหละสำหรับ index ก็โทเค็นก็ต้อง trade กับคนอื่น ต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ high demand ก็น่าจะเป็นพวก mythic ในด่านหลังๆมั้ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใกล้เสร็จแล้วเย้
แต่ก็กูดี
เย้ เย้
โอเค โอ้โหหกเพชร
เย้ เย้เย้ ดูดีดูดี
นี่ hash speed ก็น่าสำคัญแหละ
ดูเดียว
โอเคทุกคน มีอยู่หกร้อยแปดสิบเพชรละก็ดี
เฮ้ยได้แล้วชนะแล้วเย้ ทุกคนเรามาเปิดกัน ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าข้างในเมืองนี้เป็นไง
เดี๋ยวเราอู้เยอะ
ดูคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราสุ่มพวกนี้ได้ตำนานก็แล้วกัน
ไม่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 
แฮกเกอร์เหรอตกใจนึกว่าตำนาน
ทุกคนเตรียมพร้อมยังกับ city นี่นะทุกคนจากธรรมชาติไปสู่เมือง
<laughs> คำที่ดีมากนี่ แต่ว่าไฟที่นี่พัง
ทำไมประตูเล็กจัง ฉันเห็นข้างในนะรู้ไหม
ยังไม่ได้ตำนานเลย
เฮ้ยทุกคนดูดิ
วัดลบได้ลบวิเหรอ
ห้าสิบสองน่าจะมีอะไรนี่แหละ ไม่มีกล่องสมบัติ
อ๋อไข่หายไปแล้ว
ทำไมเมืองน่ากลัวจังทำไมสีสดจัง
ต้องรอให้เขาวางไข่อีกซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะวางไข่อีกหรือเปล่า
อุ้ยอะไรทุกคน อะไรอ่ะ มันคืออะไร เฮ้ยแล้วคุณดูดิมันคืออะไรอ่ะ
อะไร อ๋อสงสัยต้องซ่อมไฟมั้ง สงสัยต้องซ่อมไฟปะไม่แน่ใจ
อะไรคือ
ต้องซ่อมไฟถึงจะเปิดไอ้ประตูลับได้หรือเปล่า
อ๋อนี่ไง
น่าจะมั้งเธอดูอีกครั้งหนึ่งดิ อืมท้องซ่อมไฟมันดิมาตรงนี้ ก็คืออย่างแรกใช่ป่ะในการซ่อมไฟอ่ะเธอต้อง เออหาไฟพวกนี้ที่เธอต้องซ่อมเอาตรงไป แต่ว่าไฟเนี้ยนี่คือไฟ เธอต้องซ่อม โดยการใช้ไม้
เราไปหาไม้กันนะทุกคน
อลิเบิร์ดใกล้สามร้อยครั้งแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรารีบไป อู้ยี่ห้าโชคเยอะขึ้น
แข็งแรงเกิน เราไปที่เอ่อ
อลิเบิร์ดเป็นสองร้อยสามสิบรอบแล้ว
ไม้ เอ่อไม้ปกติกัน นี่นะทุกคนได้ทีละสาม
โอเคใกล้ถึงละ Yes sir นี่เราใกล้ปลดล็อกด่านออกไปแล้ว ด่านถ้ำ
เราไปดูกันว่าต้องใช้เท่าไหร่
ไม้ห้าสิบอันไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบอันเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราดู มาห้าสิบอันตอนนี้เรามีเท่าไหร่ เราไม่มี
เอ้ยไหนๆก็แล้วเออสัตว์เลี้ยงที่เมืองดีปะ
ที่ไปดูก่อน
ก็สามไม่เห็นว่าจะดี
สิบสาม สิบหก
โอเคทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว
สิบเก้า ยี่สิบสอง
เดี๋ยวกลับไปที่เมืองไปอัปเกรดอันนี้ก็กัน
ยี่สิบห้า ยี่แปด
อัปเกรดนี้ อันนี้เราก็จะกดได้เยอะขึ้น
สามสิบ
Yes, yes, yes.
ให้สามเอ็ด
โอเคห้าล้าน rebirth เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปุ่ม cooldown มันนานขึ้น นี่ไง
สามสี่
โย อันนี้ก็ดีต่อไปก็ดีนะ
สามห้าสามหกสามเจ็ด
เราได้ประมาณเจ็ดร้อย trillion ก็ insane แหละก็เราคิดต้องใช้น้ำยานี้ด้วย
นี่เราไป
มันน่าจะมี Mega Click Potion นะ
สามแปดสามเก้าสามสิบ
เดี๋ยวใช้หมดเลย เออ rebirth ช้าลงเรื่อยๆ แบบเราต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้ด้วย
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
อืมเราก็กดได้เยอะขึ้นนะ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ใกล้ถึงละใกล้ถึงแล้วเนี่ยเราใกล้เราใกล้ได้ละ
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
เออใช่ prestige prestige อะไรที่เราอยากจะได้
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
อืม ก็อันนี้ก็ดีนะ insane aura dice someday แต่ต้อง prestige เยอะเลย
สี่เก้า
ดิมดิมดิ
ห้าสิบห้าเอ็ด
เราถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
โอเค ถูก ได้แล้วนะทุกคนได้แล้วได้แล้ว มาซ่อมไฟกัน
ออมดี้อย่าลืมนะเธอต้องซ่อมไฟหกอันมันถึงจะทำอะไรนะเข้าใจ
อ๋อ
ไม่เป็นไรมันเด้ มันอาจจะเปิดประตูที่คุมลึกลับก็ได้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้แบบต้องขุดไม้อะ
เนี่ยนะทุกคนเราก็อุ้ยมีทำ
ไฟอันนั้นตอนแรกเราก็นึกว่าต้องซ่อมไฟนั้น โอเค เปิดแล้วอันแรก คราวนี้เธอต้องอีกสอง
นี่แหละโอ้โหเบอร์อะไรเนี่ย
เธอต้องหาอีกห้าอันนะดิ อันนั้นเปิดไฟเหรอ
เออ
แล้วเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะทุกคน
โอเคมาดูกัน
เธอหา light switch อันต่อไปเลย ปุ่มอันต่อไป
อ่า
นั่นไงป้าข้างบนอะอันไหนอะปุ่มอันต่อไป
เจอหิน
เฮ้ยเขาใช่เพิ่งรู้นะเขาเปิดแค่ตรงนี้แต่
เฮ้ยได้อันนี้ลูกเต่าดำอ่ะ
เดมเดมเดมดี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 นี่เธออยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอสันคิมโคอะไรสักอย่าง
Bro, where are you? เธออยู่ไหนอะเดี๋ยวนะเราอยู่คนละเซิร์ฟเหรอ
เอา
Bruh
ไอ้อยู่สุด
Bro นี่เราอยู่คนละเซิร์ฟเหรอ
ไหนอะทุกคนไหนอันใหม่อะ
ได้ยังไงอะ หนึ่ง คิว ดี เธอได้หนึ่ง คิว ดี เมื่อกี้ ไม่รู้อะไรสวิชชั่นต่อไปอยู่ไหนอะ
ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่ไม่มันมีอยู่อีกห้าอันอะต้องหา
ไม่มีแล้วคงแบบนี้มันไม่มีแล้ว
หุยเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ละ เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ละ
เรามาสุ่มอันแรกกันได้แล้ว นี่ได้ uncommon
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ละ อันสุดท้ายอันสุดท้าย
uncommon อีกแล้ว อุ้ยได้ epic เลย
ดีดี yes ถึงแล้ว
อุ้ยน้อยกว่าอีก
โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามเอา
เราต้องได้ของ อะไร
เรียกว่ายังไง เดี๋ยวเรารีบจอยเธอเองแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรีบเอาเนี้ย รีบเอาตำนาน
Use potion สิบอันนะทุกคนเคยเรา จะจะเอา luck potion นะ luck potion ใช้หมดเลยใช้หมดเลยใช้ แล้วเอา อุ้ยใช้มาสิบอันยังไม่ได้เลย
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้น่าแลขนาดนั้นนะต้องส่งประมาณสามร้อยไข่มันไม่แน่ใจ ก็ quest พวกนี้ก็แล้วแต่ อาร์ เอ็น จี นะ อู้ใช้นี้ Epic Hacker ดีอยู่ดีอยู่
epic อีกแล้ว
เออใช่ไหนๆก็แล้วเรามีอยู่หนึ่ง
Epic Hacker อีกแล้ว
ยังไม่ได้ฮะ
ดูดิว่ามันดีไหม น้อยเดี๋ยวเราลองไปอันนี้กันนะทุกคนไปทำ
แฮกเกอร์แฮกไฟให้ดับหรือไงเนี่ย
อุ้ยนี่ไง โอ้โห
หืม
อันนี้ตัดยาก
อะไรอ่ะ
ต้นไม้
อันนี้เหรอ
แม่เราไม่เดี๋ยวเราต้องอัปเกรด
เดี๋ยวนะเรา light switch อันนี้คืออันที่เท่าไหร่อ่ะอันที่หกเหรอ
นี่หก
ต้องซ่อมทุกที่เลยเหรอ อ๋อต้องซ่อม light switch ทุกด้าน
ดูแล้ว แต่อันนี้ทุกคนเรายังไม่เจอ
อืมโยโย
อะไร
โย โยน้องตึกน้อยโอ้โห
อะไรอะ
เราปลดล็อกด้านต่อไปแล้ว
อะไรอะ
Yes.